ไม่เอาพอแล้วเดี๋ยวเสียงไม่มี
เดี๋ยวเจ็บคอ
เล่นดิเดี๋ยวไม่มีเสียง
ถึงหายหน้าไปไกล
หายนะ
พี่เซ้อมก่อนแล้วค่อยอาบก็ได้งั้นอ่ะ
เอาเก็บด้วย
เที่ยงจะไปซ้อม
น่าจะดึกมากแล้ว
น่าจะดึกมากนะเพราะว่าจริงๆคือตอนแรกที่พี่จะซ้อมอ่ะพี่กะจะแค่ทำ mind map แต่ว่า
พี่แอมโทรศัพท์
กินบ้ากันไหมบ้าบ้า
เออมันน่าจะเป็นเที่ยงคืนแล้วแหละเพราะฉะนั้นไปนอนอยู่พรุ่งนี้ตื่นเช้า
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำ vocalize เสร็จแล้วก็เราก็มาซ้อมกัน
ได้พรุ่งนี้หาตารางลงแล้วกันเนาะ
จริงๆแต่ว่า
คุยกันเนี่ย
อะไร
คุยกัน
อะไรหาย
รองเท้าอยู่นี่มั้ง
ขโมยเหรอหยุดนะ
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ
อยากให้พรุ่งนี้เร็ว
ไหว้ผมว่าคุณแล้ว
ๆจะกินข้าว
อะไรของแก
ปวดฉี่เมื่อกี้ตอนกระโดดถ่ายรูปรักไหมรักไหมเจ้ารู้สึกว่าออกมาสักประมาณ2-3 หยด
โหน่าเกลียดอะ
นิ้วเขา
หิวมากพูดเลย พายไส้แอปเปิ้ลขนมปังไส้กรอก mini bun ไส้แฮมชีส
มันคือ
เฮียอยู่ไหนวะ
ทำอะไรเหรอ
พายไส้แอปเปิ้ลคืออะไร
เดี๋ยวจำเมื่อกี้ได้ไหมในห้อง จำได้ไหมที่มันถึงพูดถึงแม่อะไรเงี้ยร้องไห้ใช่ปะ จำตอนร้องไห้ได้ใช่ปะ จำความรู้สึกตอนนั้นได้ใช่ปะหายเหนื่อยไหม ทุกวันนี้ทำมาหายเหนื่อยใช่ปะคือ เปล่า